สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วมามาเหมือนนี้พากินตำบักหุงนะคะตำบักหุงใส่แคบหมูนะคะผักแกมก็มีแรดิชเชียนแล้วก็มีสลัดนะที่จำชื่อมันไม่ได้เนาะอร่อยอยู่นะคะผักสลัดบะเมืองนอกอะเนาะอืมนี่ค่ะเห็นบ่มือนี้บ่ได้พากินเด้อค่ะแต่ว่ามาอวดอยากอวดอยากอวดนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะเนาะวันนี้ติ๊กจะกินส้มตำกับข้าวเหนียวนะคะแล้วก็มีกับแกล้มก็คือนี่เลยค่ะไข่เจียวง่ายๆนะคะแล้วก็มีแหนมนะเห็นไหมมีแหนมหมูนะจ้าของสอขอนแก่นนะเนาะซื้อมาจากร้านเอเชียค่ะอร่อยดีเปรี้ยวดีนะคะแล้วก็ไข่เจียวจ้ากินกับข้าวง่ายๆพื้นๆบ้านเรานี่แหละค่ะนะแต่ถ้ากินที่เมืองนอกมันเลิศรสนะจ๊ะนะอันมาเป็นครกละสามสิบหรือห้าสิบบาทคือบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อเพื่อจะได้ครกนี่ก็เบิดเป็นพันอยู่เด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะมาค่ะมากินกับติ๊กเลยติ๊กขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะฝนตกฝนตกตอนนี้นะเบอร์ลินนะฝนตกนะคะหิวเข่าหิวเข่าค่ะเพิ่งเลิกงานไปค่ะติ๊กขออนุญาตจ้ำตำบักหุ่งก่อนนะจ๊ะกับข้าวเหนียวแล้วก็ไข่ทอดแล้วก็แหนมนะจ๊ะอบแหนมไว้เนาะไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไว้มาเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีจ้า